ศึกเจ็ตสกีรายการใหญ่ของโลก WGP ชับ 1 Waterjet World Cup 2022 จะระเบิดศึกความมันบนผืนน้ำของไทยอีกครั้ง สุดสัปดาห์นี้ที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยา พร้อมยิงสดสู่เครือข่าย 800 ล้านครัวเรือนทั่วโลก ผลักดันลิขสิทธิ์กีฬาไทยก้าวไกล ก้าวหน้านำซอฟต์พาวเวอร์ต่อยอดความสำเร็จระดับ World Class Content ของกีฬาเจ็ตสกีโลก
ครับต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ถือเป็นความสำเร็จก้าวแรกของชาวเจ็ตสกี หรือสมาคมเจ็ตสกี รวมถึงเป็นความสำเร็จของคนไทย ร่วมกันทั้งประเทศ วันนี้เราเป็น กีฬาประเภทแรก ที่เป็นลิขสิทธิ์ของตัวเองเป็นลิขสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับ
ของประเทศไทย
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ เราจะเริ่มเดินต่อไปนะครับ หรือจะวิ่งต่อไปในอนาคตก็ตาม เป็นการได้มาซึ่งลิขสิทธิ์ที่ถือว่า สำคัญยิ่งนะครับ อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องชาว ประชาชนคนไทยนะครับ ไปร่วมกันสนับสนุนนักกีฬาผู้จัดการแข่งขันที่พัทยาเริ่มจากพรุ่งนี้ถึงวันที่ 18 นะครับ จุดเหล่านี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาอื่น ๆ ที่จะ มาเดินตามเรานะครับ จะเป็นลิขสิทธิ์กีฬา ที่ต่อเนื่องไปจากเรานะครับ ทั้งจะเป็น มวยไทย จะเป็นกีฬาประเภทอื่น เช่นตะกร้อหรืออะไรก็ตามนะครับ เราพร้อมที่จะส่งเสริมนะครับ ภายใต้รัฐบาลนี้นะครับ เราได้รับความกรุณาจากท่านนายกรัฐมนตรีคือท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ และรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาที่ได้การสนับสนุนอย่างเต็มที่จนเกิดวันนี้ได้ครับ
คำว่าน่าสนใจนั้นตัวเจ็ตสกีเองมันน่าสนใจมากอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ท่าน ชมผ่านสื่อต่างๆ ถ้าท่านไปพัทยาไม่ได้ไปจอมเทียนไม่ได้ก็ดูจากสื่อกีฬาต่างๆได้นะครับการแข่งขันเจ็ตสกีเนี่ยเป็นอันที่ สนุกมากๆกีฬาหนึ่งนะครับแล้วทั่วโลกก็ถือว่า เจ็ตสกีตอนนี้เป็นกีฬาที่ มีประโยชน์มากๆเรือเจ็ตสกีเนี่ยในขณะนี้ใช้ไปในเป็นเครื่องมือ ในการบำบัด ช่วยภัยพิบัติต่างๆทางทะเลทางลำน้ำมากขึ้นตลอดเวลานะครับ ประเทศไทยเองไม่เพียงแต่จะเป็นผู้ใช้เรือเท่านั้นเราผลิตตัวเรือออกไปขายต่างประเทศแล้วตอนนี้นะครับ คนเล่นเจ็ตสกีในประเทศไทยจากไม่กี่ร้อยคน เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ 20 ปีให้หลังนี่เรามีเลขหมื่นแล้วครับ เรือกับ 4-5 พันลำ จากเลขร้อยลำนะครับ ก็ขอเชิญชวนและขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยของเรานะครับ ที่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กีฬาเป็นอันแรกนะครับ แล้วก็คิดว่าคงไม่ในประเทศใหญ่ๆก็ไม่มีกี่ประเทศที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ต้องเป็นใหญ่จริงๆสหรัฐอังกฤษ ยุโรปบางประเทศเนี้ยเขาก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของบางอย่างของเขาอย่างที่ท่านพูดถึงเรื่องมวยไทยอย่างเงี้ยเราควรจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์กันมาตั้งนานแล้วจนเขาเอาไปใช้เป็นรูปแบบต่างๆเยอะแยะเลยเจนถ้าท่านเปิดสื่อดูเนี่ยจะเห็นว่าการต่อสู้ด้วยกำลังมนุษย์นั้นใช้ศิลปะมวยไทย 90% น็อกกันด้วยเข่าน็อกกันด้วยศอก เอาศอกไปกระแทกหัวคนแตกเงี้ยนะไม่เคยมีการต่อสู้ที่ไหนที่ใช้ในประเทศไทยเท่านั้น แล้วก็กลายเป็นวิชาการต่อสู้ป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ผมทราบมาว่าแต่ละปีเนี่ยตอนนี้ชาวต่างชาติมาเรียนการต่อยมวยในประเทศไทยเนี่ยเป็นพันคนนะครับ เฉพาะที่ภูเก็ตอย่างเดียวกับพัทยาสองแห่งรวมกันเนี่ยมีหลายร้อยคน
ครับก็จริงๆแล้วเราสนับสนุนนะฮะกีฬาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็ Sport Marketing เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลักทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็ดีใจที่ปีนี้เราได้เข้าร่วมกับการแข่งขันระดับโลกนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสในปีถัดๆไปนะครับก็เราเชื่อว่าการที่เราสามารถช่วยให้นักกีฬาเนี่ยสร้างชื่อเสียงนะฮะแล้วก็มหกรรมกีฬาสามารถที่จะดูดเม็ดเงินเข้ามาสร้างกิจกรรม ก็จะช่วยให้นักกีฬาเองสร้างรายได้นะครับจังหวัดเองก็สามารถสร้างรายได้เมื่อทุกๆคนสามารถมีรายได้ที่ดีประเทศชาติก็จะมีความมั่นคงนะฮะจากมหกรรมกีฬาจากการจัดกีฬาได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่บริษัทของเราเชื่อมั่นแล้วก็ขอเป็นหนึ่งในส่วนร่วมนะฮะให้กำลังใจให้กับทั้งนักกีฬาทั้งผู้จัดงานแล้วก็ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมครับผม
จะบอกกล่าวหรือเชิญชวนประชาชนคนไทยนะครับ ให้ไปส่งแรงเชียร์หรือเป็นแรงใจร่วมกันว่าณเวลานี้เนี่ยเราขอประกาศศักดาในแผ่นดินแม่เรานะครับครั้งที่แล้วเราได้ 14 แชมป์ที่อเมริกาณเวลานี้ในมาตุภูมิหรือแผ่นดินแม่เราเนี่ยนักกีฬาของเราทุกคนนะครับพร้อมที่จะสู้อย่างแฟร์นะครับแล้วก็ให้รับชัยชนะนั้นเพื่อความยั่งยืนของงานหรือกีฬาเจ็ตสกีตลอดไปครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้เด็กเยาวชนของคนไทยนะครับได้เห็นกีฬาเจ็ตสกีเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่น้องๆหนูๆจะเป็นทางเลือกสำหรับการเล่นกีฬาความเร็วเหนือน้ำและก็เป็นกีฬาที่เราจะสามารถกีฬาอาชีพที่ติดธงชาติไทยไปต่างชาติครับ